สวัสดีค่ะพี่ๆมาพบกันอีกหนึ่ง EP นะคะ EP นี้เป็น EP ที่54แล้วนะคะพี่ขาค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะแม่ค้าขอฝากเบอร์โทรก่อนนะคะ 0626172609 ค่ะ ID Line นะคะพี่เพิ่มเพื่อนนะ 0626172609 พี่ท่านใดเพิ่มเพื่อนเข้ามานะคะจะเจอคำว่า98ล้านนัดพระเครื่องนะคะพี่ขาก็เพิ่มเพื่อนได้เลยสมมติว่าพี่คนไหนเล่น Facebook นะคะพี่ก็ inbox เข้ามาในพิมพ์คำว่าพิกภูแสนดีนะคะพี่พิกภูเว้นวรรคแสนดีนะจะมาชมพระบูชากันก่อนค่ะพี่พุทธชินราชนะคะพี่ปี 2500 นะคะพี่ขาค่ะองค์นี้เป็นองค์ใหญ่นะคะพี่องค์ใหญ่นะคะหน้าตัก9นิ้วค่ะพี่ขา9นิ้วเดี๋ยวแม่ค้าจะวัดให้ดูนะแต่ยกไม่ไหวจะยกอีกทีนึงตอนให้ดูใต้ฐานองค์พระนะคะพี่น้ำหนักเยอะค่ะพี่ขานี่นะ9นิ้วอย่างนี้นะคะพี่ขา9นิ้วค่ะเห็นไหม9นิ้วนะคะพี่จากซุ้มนะคะซุ้มนะคะจะหลด สุดท้ายฐานสุดท้ายพี่อยู่ที่22นะคะพี่แต่ถ้าเกิดจากข้างบนนี้นะจ๊ะเนี่ยอย่างนี้นะจ๊ะอยู่ที่18ค่ะพี่ค่ะ17ค่ะ17โดยประมาณนะพี่นะเดี๋ยวแม่ค้ายกให้ดูรอบๆองค์พระแล้วก็ ใต้ฐานองค์พระนะคะพี่ปี 2500 นะคะถอดซุ้มได้ค่ะพี่ขาถอดซุ้มได้นะพระมีน้ำหนักนะคะพี่ ชมนะคะ นี่ค่ะจะเป็นอย่างนี้นะ ด้านข้างค่ะด้านหลังนะคะพี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้เลยชัดเจนแบบนี้เลยพี่ท่านใดชมชอบแล้วนะคะขอภาพเพิ่มเติมมาได้ค่ะนะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะถอดซุ้มให้ดูนะคะพี่ องค์พระจะใหญ่มีน้ำหนักมากค่ะพี่น้ำหนักน่าจะประมาณที่15โลได้ประมาณเนี้ยค่ะพี่นี่นะคะซุ้มจะถอดได้แบบนี้นะคะพี่ขา ซุ้มจะถอดได้สวยงามแบบนี้ค่ะพี่ปี 2500 นะเดี๋ยวแม่ค้าจะให้ดูใต้ฐานองค์พระนะคะพี่ใต้ฐานองค์พระแป๊บนึงนะคะพี่ ค่ะใต้ฐานองค์พระจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่นี่ ตามที่กล้องแพนเลยนะคะพี่ขานี่ค่ะ สำหรับพระพุทธชินราชนะคะพี่เหนื่อยหอบเลยหอบเลยพี่หอบเลยหนักมากสำหรับพระพุทธชินราชนะคะพี่มีน้ำหนักเนาะ นี่ค่ะหนักมากค่ะ ตามที่ไลฟ์พี่ชมอะค่ะนะคะพี่ 5,500 บาทนะคะพี่ขาค่าจัดส่งนะคะพี่อยู่ที่200บาทพี่ท่านใดสะดวกโอนนะคะโอนได้ค่ะถ้าไม่สะดวกโอนเก็บเงินปลายทางนะคะมีมัดจำนะคะพี่สำหรับพระพุทธชินราชของเราองค์นี้มีมัดจำที่500บาทนะคะพี่ขามัดจำค่าส่งไว้ก่อนนะคะต้องขออภัยด้วยค่ะเพราะว่าพระมีน้ำหนักแล้วก็เป็นราคาสูงนะคะพี่ 5,500 บาทค่ะชัดเจนตามแม่ค้าไลฟ์เลยค่ะถ้าพี่ท่านใดชอบแล้วขอพระเพิ่มเติมมาแม่ค้าถ่ายให้ทุกมุมนะคะพี่ขาค่ะต่อไปนะคะพี่มาชม พระโปรโมชั่นของเราค่ะยังมีทุกวันนะคะพี่พระโปรโมชั่นนะ2องค์500 4องค์1,000สำหรับพี่ที่โอนตังนะคะพี่ระบบโอนเงินนะคะพี่ลดทันทีค่าส่งค่ะนะคะแต่ถ้าเกิดเก็บเงินปลายทางแม่ค้าต้องบวกเพิ่มเนาะพี่ขาต้องบวกเพิ่มค่ะมาชมพระองค์แรกกันก่อนเลยค่ะพี่นี่เป็นหนุมานนะคะพี่ ยังคงเป็นหลวงปู่ทิมอยู่ค่ะพี่ขาโทษทีนะคะ ค่ะพี่ ยังคงเป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่นี่ค่ะขอแม่ค้าขยับกล้องนิดนึงนะ จ้ะยังคงเป็นหลวงปู่ทิมอยู่ค่ะหนุมานหลวงปู่ทิมนะคะพี่ด้านข้างจะเป็นแบบนี้ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะด้านข้างอีกข้างหนึ่งค่ะใต้ฐานจ้ะ ชัดเจนแบบนี้นะคะพี่หลวงปู่ทิมนะคะ300 บาทจ้ะ ต่อไปนะคะพี่เป็นขุนแผนรุ่นแรกค่ะผงพายกุมารนะคะออกไร่วารีค่ะเนื้อเขียวๆหน้าทองแบบนี้ค่ะนี่ค่ะพี่ด้านข้างนะจะมีตะกรุด2อันนะคะพี่มีคำว่าไร่วารีนะคะพี่เป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่ไร่วารีจ้า300 บาทต่อไปนะคะพี่ขานี่ค่ะเป็นตะกรุด เป็นขุนแผนค่ะพี่ขุนแผนนะ ขุนแผนพี่ชมนะด้านหลังจะเป็น นาคปกค่ะนี่ค่ะนาคปกหลวงปู่ทิมนะคะนี่ค่ะ300 บาทเช่นกันค่ะพี่300 บาทเช่นกันค่ะนี่ค่ะชัดแบบนี้นะคะพี่ต่อไปนะคะพี่จะเป็นขุนแผน หน้านาคค่ะพี่ขา หน้านาคออกสีชมพูชมพูอะค่ะพี่แม่ค้าก็เลยเรียกเป็นหน้านาคนะคะพี่ขารุ่นนี้จะมีหน้านาคและหน้าทองเนาะหน้าทองหมดไปแล้วค่ะไม่มีเลยหาไม่ได้แล้วจ้ะแบบนี้นะจ้ะพี่จ๋า300 บาทจ้า300 บาทต่อไปนะคะพี่พระโปรโมชั่นของเรานะเป็นจอบค่ะ จอบหลวงพ่อเงินค่ะพี่ขาเนื้อทองแบบนี้นะคะนี่ค่ะสวยๆแบบนี้นะ EP ที่54นะให้ลูกค้านะคะจำ EP ให้แม่ค้าด้วยค่ะด้านข้างนะคะด้านหลังค่ะด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะพี่ขา300 บาทค่ะต่อไปนะคะพี่เป็นปิดตาพังพการค่ะเนื้อลมดำนะคะพี่เนื้อลมดำนะจ้ะพี่สวยเช่นกันนะคะพี่ชมพี่ชอบนะพี่ทักสอบถามแม่ค้าได้สวยแบบนี้เลยค่ะสำหรับปิดตาพังปากานะคะพี่ขา300 บาทเช่นกันค่ะพี่300 บาทเช่นกันพี่ซื้อพี่ชอบแล้วจับคู่กันนะคะพี่ขาใน EP เดียวกันหรือว่า EP ถัดไปแจ้งแม่ค้ามานะคะแม่ค้าจะได้ตรวจสอบพระให้ค่ะว่าอยู่ครบหรือเปล่านี่ค่ะนี่เป็น25ศตวรรษค่ะพี่ขา25ศตวรรษนะพิมพ์หางหงนะคะพี่นี่หางหงนะมีเข็มนะคะพี่รุ่นนี้นะเลี่ยมมาพร้อมขึ้นคอเลย300 บาทเท่านั้นค่ะต่อไปนะพี่ท่านใดชอบกุมาร นี่ค่ะแม่ค้าแถมตลับให้เลยค่ะสำหรับน้องกุมารหลวงพ่อเต๋นะเผื่อพี่ท่านใดจะพกพาไปไหนด้วยค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะกุมารหลวงพ่อเต๋นะคะพี่ขานี่เล็กๆแบบนี้นะพกพาสะดวกค่ะพาน้องไปไหนด้วยได้นะคะพี่ขา300 บาทเช่นกันค่ะ300 บาทนะสำหรับ EP นี้นะคะแม่ค้าแถมตลับให้เลยค่ะนี่ใส่ไปแบบนี้เลยจ้ะพี่นี่ EP นี้แม่ค้าแถมให้นะเป็นการเขาเรียกอะไรโปรโมท <laughs> ตลับของแม่ค้าจ้ะนี่นะ300 บาทจ้าโปรโมทนะคะพี่ถ้าพี่ท่านใดชอบตลับนะสั่งกับแม่ค้าได้เลยจ้ะนี่ใส่ไปแล้วจะสวยแบบนี้ค่ะพาน้องไปทุกที่ นะคะพี่ขาค่ะต่อไปนะคะพี่เป็นนี่ค่ะ หลวงพ่อเงินค่ะพี่ขาหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะ นี่ค่ะพี่นี่เนื้อหาสวยงามแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋านี่ นะคะค่ะด้านข้างด้านหลังค่ะด้านข้างอีกข้างนะคะพี่นี่อย่างนี้นะคะพี่ขา300 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับหลวงพ่อเงินนะภาพไม่ชัดเจนยังไงพี่ทักมานะคะแม่ค้าถ่ายภาพเพิ่มเติมให้พี่ท่านใดเพิ่มเพื่อนเข้ามาแล้วทักแม่ค้ามาได้เลยค่ะขอบคุณมากนะคะนี่สำหรับหลวงพ่อเงินนะคะพี่300 บาทจ้า300 บาทเท่านั้นจ้าพิมพ์ขี้ตานะจ้าพี่นี่ ขี้ตานะเดี๋ยวแม่ค้าเปิดไฟอีกทีนึงโทษทีนะคะพี่ ไฟวิ่งแป๊บหนึ่งนะคะพี่นี่ ค่ะหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ค่ะสวยๆแบบนี้ค่ะ300 บาทเท่านั้นจ้า มาจ้ะมาชมพระปิดตาค่ะ พระปิดตาผงพายกุมารนะคะพี่นี่พิมพ์คุกเข่าหลวงปู่ทิมนะคะพี่นี่ พี่ท่านใดชอบนะ300 บาทเท่านั้นจ้าด้านข้างนะคะด้านหลังค่ะด้านหลังนี่จะมีเห็นชัดเจนไหมคะเหมือนเลข3นะคะพี่ขานี่ผงพายกุมารนะเป็นของหลวงปู่ทิมค่ะ ค่ะพี่นี่300 บาทเท่านั้นจ้าพี่จ๋า300 บาทพระปิดตาคุกเข่านะคะพี่ต่อไปเป็นเนื้อผงดินสอค่ะมาเป็นคู่กันแบบนี้เลยค่ะแม่ค้าได้มาเป็นคู่กันแบบนี้เลยค่ะพี่ขานี่ค่ะเป็นเลข3นะคะพี่ดูให้เป็นเลข3นะแม่ค้าพยายามให้เป็นเลข3เลยจ้ะนะจ๊ะพี่จ๋านี่300 บาทนะคะอันนี้เป็นเนื้อผงดินสอนะคะพี่นี่สวยๆแบบนี้นะพี่ท่านใดชอบแล้วนะคะพี่300 บาทเท่านั้นจ้าจ้ะต่อไปนะคะพี่มาชมนี่เลยจ้ะ อยู่ในตระกูลพระสมเด็จนี่แหละค่ะพี่นี่อยู่ในตระกูลพระสมเด็จเลยแต่แม่ค้าไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรนะคะแต่ว่าที่พอจะทราบก็คือว่าอยู่ในตระกูลพระสมเด็จเลยพี่ท่านใดชอบนะหรือทราบนะ300 บาทจ้ะพี่จ๋านี่เป็นเนื้อแบบนี้จ้ะ300 บาทเก่าๆแบบนี้จ้ะ300 บาทต่อไปนะคะพี่นี่ค่ะ นี่ก็เช่นกันค่ะพี่อยู่ในตระกูลพระสมเด็จเลย แม่ค้าได้มาแบบนี้นะทนุถนอมมากเลยค่ะพี่ขานี่กลัวว่าจะสึกจะกร่อนไปมากกว่านี้ค่ะพระใช้มาค่ะพี่ขานี่300 บาทนะค่ะพี่เนื้อหาดีนะแม่ค้ามองว่าสวยงาม300 บาทเท่านั้นจ้าต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงพ่อกวยค่ะปกโพนะคะพี่ขานี่องค์นี้นะสวยสมบูรณ์เลยค่ะพี่ขานี่ค่ะแม่ค้าได้มาแบบนี้นะคะเนื้อแบบนี้เลยด้านหน้าจะเป็นแบบนี้จ้ะพี่นี่สมบูรณ์มากค่ะด้านหลังนะคะจะเป็นยันค่ะนี่ยันหลวงพ่อกวยชัดเจนนะคะพี่2517หรือเปล่าคะแม่ค้าไม่ค่อยแน่ใจ เลขมันเลือนลางแล้วอะค่ะพี่ขานี่ค่ะเป็นแบบนี้เลย300 บาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋า300 บาทต่อไปนะคะพี่เป็นเหรียญไม่ทราบที่ค่ะนี่ แม่ค้าไม่ทราบที่ แม่ค้าไม่มั่นใจเลยไม่ทราบที่เลยพี่ท่านใดทราบนะ300 บาทจ้ะพี่300 บาทนะเหรียญหล่อโบราณนะคะพี่หล่อโบราณอย่างนี้ แม่ค้าไม่มั่นใจอะจ้ะ300 บาทจ้ะพี่จ๋าต่อไปเช่นกันค่ะเป็นเหรียญที่2นะเป็นพระแบบนี้จ้ะแม่ค้าก็ไม่ทราบที่เช่นกันจ้ะ กับพี่จ๋าเนี่ย300 บาทนะจ๊ะพี่300 บาทจ้าต่อไปนะคะพี่เป็นสังกระจายหลวงปู่ทิมเนื้อนวะค่ะพี่ขานี่สังกระจายนะคะพี่หลวงปู่ทิมนะเนื้อนวะเดี๋ยวแม่ค้าให้ชมใกล้ๆเลย ให้ชมใกล้ๆนะคะพี่ให้ชมใกล้ๆเพื่อความชัดเจนนะ ขอปรับหน่อยจ้ะนี่จ้ะ สังกระจายนะ หลวงปู่ทิมนะ เนื้อนวะค่ะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้จ้ะเดี๋ยวแม่ค้าตั้งบนนี้ให้ดู นี่จ้ะพี่แป๊บหนึ่งนะจ๊ะนี่จ้ะ แม่ค้าปรับกล้องก่อนนะ โอเคค่ะ แป๊บนึงนะคะพี่แป๊บนึงชัดแล้วนี่ค่ะเนี่ย ชัดแล้วค่ะพี่ค่ะนี่สังกระจายนะ นี่เป็นเนื้อนวะนะคะ พี่เนื้อนวะนะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ พี่หลวงปู่ทิมนี่ชัดเจนกันแบบนี้เลยค่ะ300 บาทใต้ฐานองค์พระจะเป็นแบบนี้นะคะ พี่มีโค้ดแบบนี้นะนี่มีโค้ดแบบนี้300 บาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋า300 บาทนะนี่ชัดๆแบบนี้นะ พี่300 บาท ต่อไปนะคะพี่มาชมพระสมเด็จจ้า EP นี้นะ EP นี้มีพระสมเด็จนี่องค์ที่หนึ่งองค์ที่หนึ่งนะ พี่ชมพี่ชอบนะนี่ค่ะ พี่ชมพี่ชอบแล้วนี่สมเด็จนะ บางขุนพรหมจ้านี่สวยๆแบบนี้เลย แบบนี้ค่ะพี่ขานี่สวยๆแบบนี้นะ300 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับบางขุนพรหมนะคะพี่องค์ที่หนึ่งนะนี่กูเก่ากูเก่ากูเก่าหรือกูใหม่ <laughs> ไม่แน่ใจค่ะ300 บาทเท่านั้นจ้ะต่อไปนะจ้ะพี่จ๋านี่มาชมนี้จ้ะ นี่จ้ะ เจดีโยจ้าเจดีโยพิมพ์ใหญ่ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่เจดีโยนะจ้าพี่จ๋านี่เนื้อหาแบบนี้เลย ต้องให้พี่ชมเห็นแบบนี้นะจ้าพี่นี่300 บาทเท่านั้นจ้าพี่300 บาทเท่านั้นสำหรับพระสมเด็จนะจ้ะ ลดสุดๆเลยนะจ้าพี่จ๋าพี่ท่านใดนะรับสินค้าจากไปรษณีย์นะ สั่งไปแล้วรับของด้วยนะคะพี่นะนี่พี่ต่อไปนะคะ องค์ที่3ค่ะ องค์ที่3นะยังเป็นสมเด็จอยู่จ้ะนี่จ้ะ บางขุนพรหมนะ องค์ที่3ชัดๆแบบนี้กันไปเลยจ้าแม่ค้าอยากให้พี่เห็นชัดๆเลยนี่300จ้ะพี่จ๋า300นี่ EP ที่54แล้วนะคะ300 บาทจ้าสำหรับสมเด็จต่อไปมาชมองค์ที่4ค่ะพี่ขาองค์ที่4นะพระสมเด็จเช่นกันค่ะนี่ เนื้อหาแบบนี้เลย300เท่านั้นพี่ท่านใดโทรให้ทันนะคะพี่ขาโทรให้ทันเลยรอแม่ค้าเลยวันหนึ่งนะแม่ค้าจะปล่อย2 EP นะคะพี่ 7:30 โดยประมาณแล้วก็ 6 โมงเย็นนะคะพี่นี่2 EP นะ นี่องค์ที่4นะคะพี่ถ้าพี่ท่านใดทักมาบอก1 2 3 4ไปเลยจ้าองค์ละ300พี่ท่านใดรับหมด4องค์ 1,000 บาทจ้าถ้าระบบโอนเงินนะจ๊ะจัดส่งฟรีเลยนะจ๊ะพี่จ๋าจ้ะต่อไปนะนี่จ้ะพี่มาชมนี้เลย พระโปรโมชั่นของเรานะคะพี่หมดลงแล้วต่อไปพี่มาชมพระมีราคากันหน่อยนะนี่พี่จอบหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนนี่จ้ะพี่จ๋า วัดห้วยเขนนะจ๊ะพี่600 บาทจ้ะ600 บาทนะสำหรับหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนนะพี่จอบนะจอบใหญ่นะจ๊ะพี่วัดห้วยเขน600 บาทจ้าต่อไปนะคะพี่เอาโฟน600ไปก่อนนี่ค่ะ หลวงพ่อพรหมจ้ะนี่หลวงพ่อเอ้ยไม่ใช่หลวงพ่อพรหมพระพรหมนี่จ้ะพระพรหมนะจ๊ะ นี่ท่านท้าวมหา นี่จ้ะพรหมเทวดาเทวธาดาจ้ะพี่จ๋านี่อาจารย์เฮงวัดขอมนะจ๊ะพี่นี่เหรียญอย่างนี้จ้ะสวยนะจ๊ะพี่เนื้อออกทองเหลืองเนาะจ้ะพี่นี่เหรียญจักรเพชรนี่จ้ะพี่ใช่ไหมเหรียญจักรเพชรนะนี่จ้ะพี่600 บาทจ้าพี่600 บาทสวยๆแบบนี้นะพี่ท่านใดชอบแล้วรีบเลยจ้ะต่อไปจ้ะพี่นี่ อันนี้แม่ค้าขอดูหน่อย แม่ค้าจำไม่ได้จ้ะพี่จ๋าจำไม่ได้เลยอ๋อพระครูวัดกิ่งแก้วจ้ะพี่วัดกิ่งแก้วนี่นี่จ้ะจ้ะจ้ะ นี่จ้ะพี่600 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋า600 บาทเช่นกันพี่ท่านใดชมชอบนะ โทรหาแม่ค้าได้เลยจ้านะต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อแร่จ้ะพี่จ๋า หลวงปู่ทวดเนื้อแร่จ้านี่อย่างนี้เลยจ้ะ ชัดๆอย่างนี้97นะจ๊ะพี่97นะ นี่จ้ะซูมให้เห็นชัดๆเลยจ้ะ97นะ หลวงปู่ทวดเนื้อแร่จ้ะพี่จ๋าถ้าแม่ค้าพูดผิดนะแม่ค้าขอโทษนะคะพี่ขอโทษนะจ้าต่อไปนะคะพี่ต่อไปนะนี่จ้ะนี่จ้ะ เป็นนี่จ้ะ นี่จ้าเหรียญหลวงพ่อเงินออกวัดดอนยายหอมนะจ๊ะพี่ข้างหลังนะ พระจะมีสององค์อะจ้ะพี่จ๋าพระจะมีสององค์ พระจะมีสององค์อะสองท่านนะจ๊ะพี่สองอาจารย์นะจ๊ะพี่นี่พี่ท่านใดชมชอบแล้วนะบอกนะว่าหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะแม่ค้านะแม่ค้าจะดูให้ว่ามีสองอาจารย์นะจ๊ะพี่บางครั้งแม่ค้าไม่ได้ทราบเรื่องพระเลยค่ะพี่ขานี่600 บาทเช่นกันค่ะ600 บาทต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวดนี่ใส่ถุงมาเดิมๆแบบนี้เลยพี่ท่านใดนะยังไม่เคยเช่าพระจากแม่ค้านะเช่าได้นะแม่ค้าส่งของทุกวันเลยค่ะไม่เคยโกงลูกค้าคนไหนเลยนะคะพี่ขานี่ค่ะ ไม่ตรงยังไงขอภาพเพิ่มเติมได้จ้ะพี่นี่หลวงปู่ทวดนะจ้ะพี่ใส่ถุงมาแบบนี้นี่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 แบบนี้เลยพี่ดูนะด้านหน้าจะเป็นหลวงปู่ทวดชัดเจนแบบนี้จ้ะพี่จ๋าด้านหน้านะจ๊ะนี่จ้ะด้านหลังจะเป็นนี่จ้า พระอาจารย์ทิมไม่มีพลาดใส่ถุงมาสวยๆแบบนี้ เก่าๆแบบนี้นะจ๊ะเวลาแม่ค้าแพ็คจะใส่ถุงให้ ใส่กล่องให้อย่างดีเลยพี่นี่นี่นี่เป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋านี่600 บาทจ้า600 บาทต่อไปนะคะพี่เป็นเหรียญปี02หลวงพ่อกวยจ้านี่จ้ะพี่จ้าจ้าจ้า นะคะให้ดูใกล้ๆมีจานนะจ้าพี่มีจานนะ600 บาทเช่นกันจ้า600 บาทเช่นกันมีจานนะทอง2 บาทนี่เก็บอย่างดีเลยสภาพสวยแบบนี้เลยจ้าต่อไปนะคะพี่เป็นปิดตาค่ะปิดตานะ เนื้อออกสำริดนะจ๊ะพี่เนื้อสำริดนะวัดหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังจ้าพี่จ๋านี่ใหญ่ๆสวยๆแบบนี้จ้ะก็600 บาทเช่นกันจ้ะพี่600 บาทเช่นกันใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะ600 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋าต่อไปนะคะพี่ชมนี่ค่ะพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะนี่ค่ะสวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋า600 บาทจ้า600 บาทนะจ๊ะพี่600 บาทใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะนี่ชัดไหมคะ600 บาทภาพไม่ชัดเจนยังไงพี่ขอเพิ่มเติมได้นะคะพี่ต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวดจ้าหลวงปู่ทวด นี่นวะนะคะพี่มีฟองยาแดงนะนี่จ้ะพี่นี่จ้ะ ข้างๆนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้จ้ะข้างๆใต้ฐานของพระจ้าจะมี code number ว่า398จ้ะพี่จ๋านี่สำหรับ EP นี้นะ700 บาทจ้า700 บาทนะ EP ที่54 700 บาทค่ะพี่ต่อไปนะมาชมพระที่มีราคา700จะได้ไม่งงนี่จ้ะพี่ไม่มีใครงงอะแม่ค้างงเองนี่จ้ะเหรียญแบบนี้จ้ะพี่ถ้าจำไม่ผิดนะหลวงปู่หมุนปลุกเสกนะนี่ถ้าจำผิดนะแม่ค้าต้องขอโทษเลยค่ะต้องขอโทษนะ700 บาทเช่นกันจ้ะ700 บาทเช่นกันนะด้านข้างนะนี่ค่ะจ้ะ700 บาทจ้ะพี่จ๋านี่ถ้าแม่ค้าจำผิดแม่ค้าขอโทษนะคะพี่จ้ะต่อไปนะคะพี่นี่ชมหมดแล้ว700 บาทอ่ะยังเหลือชิ้นนึงจ้ะพ่อปู่ฤาษีลิงดำของเราจ้ะพี่จ๋านี่มีเข็มกัดนะคะเข็มกัดติดเสื้อได้เลยจ้ะพี่700 บาทจ้า700 บาทสำหรับเข็มกัดนะคะพี่ขา700 บาทเท่านั้นจ้ะค่ะต่อไปนะคะพี่มาชมนี่เลยเหรียญหลวงพ่อเดิมนี่เหรียญที่แล้วปล่อยไปแล้วนะคะเหลือเหรียญนี้900 บาทจ้าด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้เหรียญหน้าทองนะคะพี่หน้ากากทองหลวงพ่อเดิมนะนี่ค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้จ้ะพี่จ๋านี่ค่ะ900 บาทจ้ะ900 บาทต่อไปมาดูพระรัตนะค่ะรัตนะนะนี่อุ้มบาทนะแบบนี้เลยจ้ะลงทองในกูมาแบบนี้อยุธยาสวยๆจ้ะ900 บาทจ้า900 บาทนี่จ้ะใต้ฐานนะเป็นแบบนี้900 บาทจ้ะพี่จ๋าต่อไปนะคะพี่นี่มาชมหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อเดิมนะอัมปาก้านะคะ EP นี้นะด้านข้างค่ะด้านหลังนะคะจะมีเส้นนี่ค่ะเขาเรียกอะไรคะเส้นคอเหรอคะพี่มี3เส้นครบนะเดี๋ยวขอให้ดูใต้ฐานจะมีจานหรือเปล่านะคะพี่ไม่แน่ใจเดี๋ยวดูนะนี่ค่ะใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะพี่ขานี่แบบนี้นะ900 บาทจ้ะพี่สำหรับหลวงพ่อเดิมนะ900 บาทจ้าต่อไปนะคะพี่ชมหลวงปู่ทวดค่ะหลวงปู่ทวดบล็อกวงเดือนนะคะพี่นี่หลังหนังสือนะข้างหน้าจะเป็นแบบนี้นี่จ้ะให้พี่ชมนะจ้ะพี่นี่อย่างนี้นะด้านข้างค่ะด้านหลังนะคะพี่ขาด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะ 1,500 บาทนะคะพี่สำหรับหลวงปู่ทวดนะ 1,500 บาทนี่พี่ชมพี่ชอบแล้วทักหาแม่ค้าได้เลยต่อไปนะคะพี่นี่เป็นอะไรคะงาค่ะงานะคะแกะข้างหลังนะงาเป็นราหูนะคะพี่นี่ของหลวงพ่อน้อยนะ 1,200 บาทค่ะสำหรับงานะคะพี่ค่ะ 1,200 บาทจ้าพี่แม่ค้าจะแจ้งไว้นะคะเวลาที่แม่ค้านะทำคลิปนะเป็นงาเป็นเขี้ยวอย่างนี้นะคะพี่ขาต้องเป็นงาเป็นเขี้ยวนะแม่ค้ารับประกันให้นะคะว่าเป็นงาเป็นเขี้ยวถ้าไม่ใช่แม่ค้าก็ไม่มาขายแบบนั้นนะคะพี่ขาค่ะต่อไปนะคะพี่นี่ชมหลวงพ่อเดิมจ้ะองค์นี้นะจ๊ะพี่จ๋าสวยนะเลี่ยมเงินมาแบบนี้เลยจ้ะนี่สวยมากนี่จ้ะพี่ชมนะนี่เลี่ยมเงินมาหนาๆแบบนี้นี่ตามตำราเลยข้างหลังสวยงามค่ะพี่นี่ 1,500 บาทนะคะ 1,500 บาทพี่ท่านใดชมชอบแล้วสแคปภาพเข้ามาได้นะคะพี่ขา 1,500 บาทจ้าต่อไปนะคะพี่ เป็นสิงห์ค่ะงาแกะสิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เลี่ยมหนาๆแบบนี้ค่ะเลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้แต่เป็นงานะคะพี่เป็นงานะสวยงามแบบนี้เลยค่ะพี่นี่เลี่ยมเงินเก่านะคะพี่ยกซุ้มสวยๆแบบนี้เลย แบบนี้ค่ะพี่นี่เนื้อเงินสวยนะคะพี่เป็น ของเก็บของเก่าเข้ามานะคะพี่นี่ตามกาลเวลาเลยค่ะ 5,500 บาทนะคะพี่สำหรับสิงห์หลวงพ่อเดิมนะ 5,500 บาทค่ะสำหรับ EP นี้นะ EP ที่54ฝากพี่ๆนะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะเวลาแม่ค้าทำคลิปนะคะพี่ค่ะพี่ท่านใดคอมเมนต์มานะคะว่าปิดพระองค์นั้นองค์นี้นะคะพี่รบกวนพี่โทรมาเลยค่ะพี่ขาหรือไม่ทิ้งเบอร์โทรไว้นะคะเดี๋ยวแม่ค้าโทรกลับเองนะคะพี่นะคะพี่เบอร์โทรแม่ค้าฝ่ายครั้งค่ะ 0626172609 ID Line นะคะก็ ID Line เดียวกันค่ะ 0626172609 นะคะพี่ขาค่ะสำหรับ EP ที่54นี้แม่ค้าขอกราบขอบพระคุณพี่ๆนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะสวัสดีค่ะ